เชื้อคลอสตริเดียม เพอร์ฟริงเจน ในยาดมหงส์ไทยอาจทำให้หายใจลำบาก ไอ ปวดปากและคอ จากกรณีที่อย.ได้เก็บตัวอย่างยาดมสมุนไพรตราหงส์ไทยเลขทะเบียน จี สามศูนย์เก้า ทับหกสอง รุ่นการผลิต ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามสอง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับตัวอย่างยาดมสมุนไพรตราหงส์ไทยสูตรสองจากอย.จำนวนสองครั้ง ส่งตรวจครั้งที่หนึ่งเดือนมิถุนายน และครั้งที่สองเดือนสิงหาคม รายงานผลในเดือนกันยายน ตรวจพบผิดมาตรฐานในหัวข้อจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ที่เจริญเติบโตในอากาศทั้งหมด จำนวนรวมของยีสต์และรา และพบการปนเปื้อนของเชื้อคลอสตริเดียม ซึ่งจากการตรวจยืนยันพบเป็นเชื้อคลอสตริเดียม เพอร์ฟริงเจน สำหรับวิธีการตรวจนั้น กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดำเนินการตรวจโดยวิธีมาตรฐานตำรับยาบริติชฟาร์มาโคเปีย และมาตรฐานยาสมุนไพรไทย และใช้ข้อกำหนดเกณฑ์มาตรฐานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เชื้อคลอสตริเดียม เพอร์ฟริงจิน สามารถพบได้ทั่วไปในดิน เป็นเชื้อที่เจริญเติบโตได้ในภาวะไร้ออกซิเจน ทั้งนี้ผู้มีร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันต่ำหรือผู้สูงอายุ หากสูดดมอาจได้รับอันตรายจากสปอร์ของเชื้อรา และเชื้อคลอสตริเดียม เพอร์ฟริงเจน ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ เช่นหายใจลำบาก มีเสียงหวีด และอาการไอ ปวดปากและลำคอ นอกจากนี้อาจมีเลือดปนในน้ำลายและเสมหะได้ ด้านบริษัทสมุนไพรไทยหงส์ไทยจำกัดได้ออกแถลงการชี้แจงต่อผู้บริโภค น้อมรับผลการตรวจสอบดังกล่าวด้วยความเคารพ และได้ดำเนินการเรียกคืนสินค้าทั้งหมดจากท้องตลาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งได้ประสานงานทางอย.เพื่อดำเนินการทำลายสินค้าล็อตดังกล่าวให้เร็วที่สุด สำหรับคู่ค้าหรือลูกค้าที่อาจยังมีสินค้ารุ่นนี้อยู่ในครอบครอง บริษัทยินดีรับคืน และคืนเงินเต็มจำนวน พร้อมกับส่งผลิตภัณฑ์ล็อตใหม่ให้ตามจำนวนที่คืน โดยไม่คิดมูลค่าใดๆ พร้อมรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ หากผู้บริโภคใช้ผลิตภัณฑ์ของหงส์ไทย ไม่ว่าจะเป็นแบบใด แล้วชี้ชัดว่ามีผลกระทบต่อร่างกาย บริษัทยินดีรับผิดชอบทุกกรณี